สนับสนุนจากท่านนายกวิเชียรขาวขำนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านได้อนุมัติเงินอุดหนุนนะครับครั้งนี้ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น9ล้านกว่าบาทซึ่งตอนหลังมางบประมาณก็ไม่พอนะครับท่านก็ยินดีที่จะสนับสนุนเพิ่มนะครับส่วนสปอนเซอร์หลักนะครับในส่วนของจังหวัดอุดรธานีนะครับก็คือเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก หลายๆฝ่ายนะครับ แม้กระทั่งว่าทางส่วนของคณะกรรมการจัดการแข่งขันในหลายท่านก็ต้องผมในส่วนของ ในนามสมาคมจังหวัดอุดรธานี สมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านได้ให้การสนับสนุน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอุดรธานีเพราะเป็นที่ทราบดีกันว่าอุดรธานี ว่างเว้นจากการจัดการแข่งขันในอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็วันนี้เราต้องขอขอบพระคุณ สมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้ความไว้วางใจให้จังหวัดอุดรธานีของเราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับขอเชิญชวนชาวจังหวัดอุดรธานี และชาว จังหวัดใกล้เคียงแม้กระทั่งพี่น้องชาวไทยนะครับ ร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติของเราทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับ ในการแข่งขันคิงส์คัพนะครับและตลอดจนถึงซีเกมที่จะมีที่ประเทศพม่าใน สิ้นปีนี้ครับต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
ครับรายการของเราวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานีคุณธนดรพุทธรักษ์ท่านอาจารย์กมลตันกิมหงท่าน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชายและก็อาจารย์วีรัตน์ณหนองคายหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิง ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเข้ารายการของเราวันนี้นะครับและหวังอย่างยิ่งว่า รายการนี้ก็น่าจะ เป็นแรงผลักดันสนับสนุนให้กับทีมของเรา คว้าชัยชนะสมกับเป็นแชมป์โลกครับตำแหน่งนี้ไม่สำคัญได้อย่างไรคำว่าแชมป์โลกนะครับคือเป็น คิงส์คัพ ด้วยแล้วก็เป็นแชมป์โลกด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเองเหมือนกันที่จะต้องไปเป็นกำลังใจกันแล้วก็ทีมสื่อมวลชนผมไม่แน่ใจว่าเขาห้ามใช้แฟลชหรือเปล่าครับ เวลาเตะ
ส่วนใหญ่จะห้ามใช้เวลาขณะแข่งขันฮะเวลาโยนเวลาเสิร์ฟอะไร
จะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้หน่อยเผื่อสื่อมวลชนของเราบางคนไม่เคยทำข่าวกีฬาบางประเภทใช่ไหมไปใช้แฟลชใช้เฟลชไปเข้าตาเขาเนี่ยมันจะโดนเหมือนประเทศบางประเทศนะท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดอยากจะถ่ายภาพอยากจะถ่ายอะไรเนี่ยกรุณาดูหน่อยว่าเราไม่สมควรจะใช้แฟลชเพราะว่าเดี๋ยวไปเข้าตาคู่ต่อสู้แล้วเขาจะหาว่าเหมือนเคยเป็นข่าวในต่างประเทศมาว่าใช้แฟลชเข้าตาจนแพ้ไปแล้วเขาจะอ้างได้นะครับ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้แฟลชนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้เพิ่มไฟ100
ไฟสว่างมาก
กว่าดวงครับ
ครับครับ
100 กว่าดวงเพราะว่าแสงความเข้มของแสงพอที่จะถ่ายโดยไม่ต้องใช้แฟลชครับ
แต่บางกล้อง
ครับ
มันตั้งแฟลชติดเอาไว้ก็แฟลชมันติดเราต้องห้ามไว้หน่อย
ครับ ครับ
เบรกกันไว้ก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ